ฮัลโหล สวัสดีครับ เจอกับผมแล้วนะครับ กับ Eddie พงษ์ทวีจะชนะ วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาให้เกร็ดความรู้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยประกันชีวิต มันมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เขาแถมมาเกี่ยวกับอุบัติเหตุ ซึ่งบริษัท National Life Group เนี่ยนะครับเขาให้นะครับคนที่เกิดอุบัติเหตุแล้วนะครับ หนึ่ง อาการขั้นโคม่า สอง สมองกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงนะครับ และสามนะครับไฟไหม้นะครับ แต่ว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์และ สี่ ก็คือว่านะครับเป็นอัมพาตระหว่างที่เรานะครับ นอนป่วยติดเตียงเนี่ยนะครับ เราสามารถเคลมเงินก้อนนี้มาได้เลย อยากให้ทุกคนลองไปเช็คประกันของเราที่ซื้อผ่านมาว่า สามารถนะครับที่จะเคลมเมื่อไหร่ที่เราเกิดอุบัติเหตุ ถ้าเกิดว่าคนไหนสนใจข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อกับ Eddie พงษ์ทวีชนะได้นะครับ อยู่แอตแลนตาจอร์เจียสหรัฐอเมริกา สวัสดีครับ